วันนี้นะครับ ผมก็จะมา ไปสิคนน่าจะอยากดูนะครับ นู่น ป่า ที่สวนหลังบ้าน อืม ผม จะ ไปที่สวนหลังบ้าน ตรงนั้น ตรงนะ พอตรงนั้นรกมาก ผมก็น่าจะปีนต้น มะละกอผม ถ้ามันทำได้ ไปกัน ซ้ำฉันเราจะไว้ในนี้นะ เดี๋ยวยายเอาไปเผาทิ้งก็ได้ ไป อย่าตกนะ เสียว ขนลุกคัก อู้น่ากลัวมาก น่าจะอันตรายด้วย ขับคนปีนเลย โอ้ย โอ้โหสับเกือบตกมือ แต่ละก้าวนี่มันอะไรเนี่ย จะ ทำไปทำเพื่ออะไรในคอนเทนต์เนี่ย ดูไม่มีอะไรคิด ไม่มีอะไรทำครับ ตั้งอยู่สวนหลังบ้านเฉยๆเฮ้ยตายกูตาย อืม สวนลำบาก ดีๆท้องฟ้าสวยๆแต่กับผมมันไม่ใช่ มันต้องหาคอนเทนต์ นี่คือเสียงมนุษย์ที่ฟันหูผม แต่แล้วก็เข้าใกล้ป่า อืม น่ากลัวมาก แต่ผมน่าจะเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันน่าจะรกมาก โดนอะไร แต่ถ้ามีคำถามมาถามผม ผมก็พร้อมตอบนะครับ ถามคำถามจากทางบ้าน ตอบคำถามจากทางบ้าน อันนี้น่าจะเป็นที่โหนปะเนี่ย ผมจะลองโหนดูนะ ผมไปตกลงมาตายก่อน <laughs> ผมจะมาเริ่มการโหนแล้วก็ ไม่รู้ว่ามันแปลกหรือไม่แปลกผมก็ไม่รู้นะผมจะลองโหนดู